เขาบอกว่าคุณอยากได้อะไรคุณเอาไปเลยค่ะ เอาไปเลยหมดบัญชี เขามีหนึ่งเหรียญเขาให้คุณทั้งหนึ่งเหรียญเลย ตัวเขาไม่มีเงินสักบาทหนึ่งเขาก็อยู่ได้ <laughs> ชอบ แม่หมอชอบมากเลยทำคลิปอะไรแบบนี้นะ แล้วจับได้แต่ไพ่แบบนี้จะให้ฉันแปลงไง คือคนรักของคุณน่ะ มีโอเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอสายเปย์ที่เขาเนี่ยพร้อมปนเปื้อพร้อมทุ่มเทคุณทุกอย่างเลย และเป็นเขาเองด้วยนะ ที่เป็นฝ่ายเข้ามาหาคุณน่ะหนึ่งเหรียญเนี้ย ทั้งชีวิตมีแค่เหรียญหนึ่ง แต่เขาพร้อมทุ่มเทพร้อมให้คุณทั้งเหรียญเลย อยากได้อะไรอยากซื้ออะไรเอาไปเลย จัดหนักจัดเต็ม แถมมาอีกเจ็ดเหรียญ นี่คือสายเปย์ที่แท้ทรู ทำคลิปมาหลายคลิปแล้วนะ ยังไม่เจอคลิปไหนที่แบบว่ามีหนึ่งเหรียญก็ให้หมดทั้งเหรียญ และยังแถมมาอีกเจ็ดเหรียญคือการทำงงทำงานเก็บงงเก็บเงิน สร้างอนาคตด้วยกัน แล้วก็มอบให้คุณอีกทีหนึ่ง ทุ่มหมดหน้าตักค่ะ ความรักครั้งนี้ ความรักของเขาคือการเปย์ค่ะ ถ้าเขาเปย์แสดงว่าเขารักคุณ นั่นคือความหมายในความรักของเขา ส่วนตัวคุณเองเป็นไงคะ เมื่อมีผู้ชายมาจงมาจีบ เอาดอกมงดอกไม้มาจีบเป็นไงคะ เป็นเดอะโวเลยค่ะ เขาเป็นโลกทั้งใบของคุณเลย นี่คือคนที่เขาตาม ที่คุณตามหามานาน คุณชอบคนสายเปย์เหรอคะ อ๋อ แสดงว่าชาวกองนี้ถ้าคุณหยุดคลิป ดูจนถึง ตอนนี้แสดงว่าพลังงานของคุณชอบแบบนี้ค่ะ คุณอย่ามาสตรอเบอรี่แม่หมอหนูไม่ชอบค่ะสายไปอะไรไม่เคยมีค่ะแม่หมอแต่ดูดูยันจบอันนี้ก็ไม่ไหวนะ อันนี้ก็ไม่เอานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานของคนที่เป็นแบบนี้จริงๆ เขาอะมีความตั้งใจมีความแน่วแน่นะ จะทุ่มเท จะทำงานอย่างหนักในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อยากได้เท่าไหร่เอาไปเลย เดี๋ยวเขาหาใหม่ได้ แต่จะเสียหน้าไม่ได้ นึกออกใช่ไหม เขาจะเสียหน้าไม่ได้ แล้วคุณดูนะนี่คือสองไม้เท้าสามไม้เท้าคือความแบบทุ่มเททุ่มแรงกายทุ่มแรงใจ ยอมทุกอย่างจ้ะ ทิ้งคราบเสือเพื่อมีคุณ เขายอมทำทุกอย่างเพื่อมีคุณ ทำไมคลั่งรักขนาดนี้เปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างด้วยนะเพื่อให้คุณถูกใจ อยู่มาสิบปีแล้วรสนิยมอะไรแบบไหนแบบเดิมแบบนั้นแต่งตัวยังไงแต่งแบบนั้นพอเจอคุณเป็นไงล่ะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เลยค่ะเป็นไฮโซหนุ่มคนหนึ่งที่มีแบบรูปลักษณ์เหมือนนายแบบ ระดับโลกเออเปลี่ยนทุกอย่างค่ะให้ดูดีขึ้นเพื่อจะได้มีคุณ ทำทุกอย่างเพื่อจะได้มีคุณ แล้วคือ <laughs> การช่วยเหลือเรื่องของการเงินด้วย สมมุตินะถ้ามีบัตร เอ ที เอ็ม นะจ๊ะสี่ห้าใบเขาจะให้คุณหมดเลยห้าใบ เอาคุณไพ่มันเป็นแบบนี้จะให้ฉันอ่านยังไงนี่คือการช่วยเหลือเรื่องของการเงิน กลับมาเจอกันรอบนี้ไม่ได้กลับมาเจอเปล่าๆนะแต่กลับมาด้วยการมีของขวัญติดไม้ติดมือมาให้คุณด้วย และคุณเป็นไงล่ะ คุณก็เป็นเดอะ อะไรอะ Wheel of Fortune เลย รักเขารักนี่คือรักแท้ของฉันที่ฉันตามหามานานแล้ว เลิศอยู่นะ <laughs> โปรแกรมนี้ไปได้มาจากที่ใดคะแต่ถือว่าใช้ได้ค่ะผ่านเลิศ ขอด้วยคนขอด้วยคนโอ้โหไพ่เศรษฐีขึ้น งานนี้มีหมดบัญชีแน่ บัญชีที่เขามีอยู่เท่าไหร่หมดแน่รอบนี้ เพราะว่าเขาจะทุ่มเททุกอย่างให้คุณ แล้วก็มองเห็นถึงการแบบมีความรักระยะยาวเกิดขึ้นเข้าทางหน้าประตูแล้วต้องออกทางหลังประตูให้ถูกต้องขนบธรรมเนียมและเขาเป็นคนที่มีความฉลาดเรื่องของ ไอ คิว มีความฉลาดเรื่องของทางอารมณ์เขารู้ว่าจะเข้าทางไหนทำยังไงครอบครัวคุณรักคุณชอบเขารู้ค่ะ ไม่ได้เป็นคนแบบโง่ๆที่แบบว่าโอนเงินแล้วก็จบแต่เข้าทางผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะ เอออยู่เป็นจ้ะ จนทำให้คุณตกหลุมรักเขาอ่ะอยู่กับเขาแบบนานๆอยู่กับเขาแบบระยะยาว อืมและนี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็น้อมรับคำทำนายที่ดีกันไปได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นค่าครู ให้แม่หมอด้วยนะคะ ข่าวดีนะคะสำหรับทุกคนนะคะที่อยากเปิดดวงเสน่ห์นะเมตตาแม่หมอมีการทำพิธีกรรมจุดเทียนเสน่ห์นะคะวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งเป็นฤกษ์ยามงามดีนะคะที่มีดาวเสาร์กับดาวราหูย้ายมาอยู่ในโคจรวันนี้ ในรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีและวันนี้คือความมีเสน่ห์ความมีอำนาจความมีบารมีเหมาะที่จะทำพิธีกรรมต่างๆให้สำเร็จได้ค่ะเพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะอยากทำพิธีกรรมเปิดดวงเสน่ห์น้ำเมตตาแม่หมอขอแนะนำพิธีกรรมจุดเทียนเสน่ห์สำหรับคนโสดที่อยากให้มีเสน่ห์น้ำเมตตาทุกคนที่พบเห็นดึงดูดโชคลาภการเงินแต่ที่แน่คือเสน่ห์น้ำเมตตาอยากได้ใครคุณแค่เพ่งจิตคุณก็จะได้คนคนนั้นแล้วเขาจะมีความรักคุณหัวปักหัวปั๊มนี่คือการเปิดดวงเสน่ห์ อย่างที่สองคนที่มีคู่นะคะต้องการทำให้ความรักผูกดวงของคุณกับของเขานะคะผูกดวงชะตาของของคุณกับคนรักของคุณเข้ามาอยู่ด้วยกันนั่นคือเทียนอินคู่นะคะเทียนอินคู่เสน่ห์นะคะจะเชื่อว่าใครได้ทำนะคะพิธีกรรมนี้จะช่วยให้คนรักของเรากับเรานะคะได้มีดวงชะตาที่กลับเรื่องร้ายกลับกลายเป็นดีให้เรากับเขากลับมารักกันนะคะอยู่ด้วยกันตลอดไปจนเป็นรักนิรันดรนะคะแล้วเป็นสายของพ่อขุนแผนด้วยค่ะและแม่หมอยังมีพิธีกรรมนะคะจุดเทียนราหูนะคะเพื่อมูในเรื่องของอำนาจบารมีวาสนาชนะศัตรูหมู่มารคู่แข่งเปิดดวงโภคทรัพย์เปิดดวงมหาร่ำรวย แล้วก็มีเทียนนพเก้าค่ะ ที่มีความเชื่อว่าใครได้จุดเทียนนพเก้าจะเป็นการช่วยล้างคุณไสยมนต์ดำสิ่งอัปมงคลให้มันมอดไหม้ให้มันออกไปจากชีวิต และเปิดดวงการเงินการงานความรักครอบคลุมทั้งจักรวาลค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการเปิดดวงเสน่ห์ผูกสายใยแห่งความรักของเรากับคนรัก ห้ามพลาดเลยค่ะ กับพิธีกรรมจุดเทียนเสน่ห์วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ ตอนนี้เพื่อนๆนะคะ จุดกันเยอะมากในรอบที่ผ่านมา แล้วมีใครหลายคนนะคะ ที่คนรักของเขากลับมาการเงินก็ดีการงานก็ปัง ดวงเสน่ห์น้ำเมตตาจัดหนักจัดเต็มค่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจสามารถสอบถามจองเทียนกับแม่หมอได้เลยผ่านทางไลน์นะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยค่ะ